พอดีมีข้อสงสัยที่หลวงปู่เคยเกริ่นในต้นว่า บุญกุศลที่เกิดจากการทำทานนะคือศีลและภาวนาทำไมจะจำเป็นต้องมาแยกแยะว่าการทำทานให้กับ สัมภเวสีหรือ
การที่ทำทานให้แก่เปรตผีปีศาจเพราะสัญญาเปรตผีปีศาจรับโอภาสรับโอภาสสมมติว่าถ้าหากว่าให้อาหารแก่เปรตผีปีศาจที่เขากินได้บริโภคได้เพราะไม่รู้จักทางหาซื้อไม่รู้จักทางหาแลกหาเปลี่ยนหากว่าให้ผลศีลมันจะเป็นเหมือนเงินหากให้ผลภาวนาเป็นเหมือนแก้วมณีโชติอย่างนั้นนะผลภาวนานี่เอาให้ลิงไม่ได้เลยเอามาจับมาปั้มแค่นี้ อย่างนี้ลิงก็วางแล้วลิงไม่เอาเพราะว่ามันวิเศษเกินไปฉะนั้นเปรตผีรับอาหารได้รวดเร็วมาก ผลศีลเทวดารับได้รวดเร็วมาก พวกพรหมรับผลภาวนาได้รวดเร็วเทวดารับผลภาวนาได้ช้าลงไงจึงแนะนำว่าให้แยกให้เป็นต่างประเภทผลทานที่ให้อุทิศแก่เปรตผีปีศาจและเทวดาชั้นต่ำๆจนถึง6ชั้นในจาตุนี้ได้6ชั้นในสวรรค์ได้หมด แต่ ถ้าเราส่งสัญญาณบุญเนี่ยไปสู่พวกพรหมพวกพรหมไม่ยอมรับไม่ได้หรอกสัญญาณบุญอันให้ทานเนี่ยพวกพรหมรับแผ่เมตตาไงพวกพรหมมีเมตตาเป็นฐานอยู่แล้วหากเมตตาไปก็เข้ากันได้ไงไหลเข้าไหลเข้าเอาจิต นี่จึงให้แยกเป็นสัญญาณสัญญาณอย่างนี้และตรวจสอบอย่างดีแล้วถ้าอุทิศไปให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายพวกเทวดาเอาเรียบเปรตนั่งเฝ้าจุยเลยไม่ได้อะไรไง
นั่นแสดงว่าเมื่อไหร่ที่เราทำทานเราก็นึกถึงอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มล่างเมื่อไหร่ที่เรารักษาศีลแล้วก็นึกถึงกลุ่มชั้นกลางแล้วก็เมื่อไหร่ที่เราภาวนาก็ส่งถึงเทวดาทั้งหมด
ใช่ ใช่อย่างนั้นก็ได้แต่จะแปลก็ได้ผลศีลของข้าจงเป็นอาหารแก่เปรตผีปีศาจไง
ครับ
ผลภาวนาสมาธิของข้าจงแปลสภาพเป็นอาหารให้แก่พวกเปรตผีปีศาจที่เป็นญาติและนายเวรข้าอย่างนี้ก็ได้
นั่นแสดงว่าเปลี่ยนสภาพได้
ใช่เปลี่ยนสภาพได้คุณต้องเปลี่ยนก่อนคุณไปซื้ออาหารก่อนจึงเอาให้ลิงอย่าเอาเงินไปให้ลิงลิงมันจะไม่ซื้อไง เข้าใจนะเหมือนกับเอาอาหารให้หมานี่ต้องเอาอาหารให้อย่าเอาเงินให้หมาหมาไม่ซื้อไม่เป็นนะเข้าใจไหมแต่มันต้องแยกอย่างนี้นะแล้วซิกแซกมีเยอะแยะนะในหัวนี่มีเยอะแยะเลยวิธีซิกแซกแต่เวลามันน้อยไงวันนี้ มีเวลาแค่2 ชั่วโมงกว่าจะเพ่นกันแล้ว
มีอะไรเสริมไหมครับ ที่จะคุยกันยกมือ
อาจารย์คะยังไม่ได้ครบประเภทเลยค่ะ
นะ
โอ้
เปรตผีเดี๋ยวต่อไปก็เทวดา เปรตผีปีศาจแล้วเทวดา ยักษ์ คนทัน
ท่านคะเปรตผีนี่แรกใช่ไหมคะ
ใช่กลุ่มแรก
วันแรกวันที่สองค่ะ
เปรตผีปีศาจสามอันนั้นกลุ่มเดียวกัน รับสัญญาณบุญทานได้สบาย เปรตผีปีศาจ
วันที่สอง
เทวดา ยักษ์ ไม่รู้จะเรียงลำดับยังไงก็แล้วแต่คนทัน คนทันคือทอทงรอรอแล้วพอทั้งพอพันนั้นกำลังคนทันกุมพัน กุมพัน หน้า ครุฑ มาร พรหม ลงท้ายที่เป็นญาติแล้วอีกรอบหนึ่งก็ลงท้ายที่เป็นนายเวร แต่ถ้าอยู่ใกล้ทะเลใครอยู่ใกล้ทะเล เงือก เงือกเข้าไปอีกถ้าอยู่ใกล้ทะเล เงือก เอามันก็อยู่ในขบวนนี้แล้วเทวดาในบ้านในเรือนของเราอยู่ในนี้แล้วเจ้าที่ที่ไหนใครมีชื่อในนสสามนั่นแหละเจ้าที่ หรือใครมีชื่อในโฉนดนั่นแหละเจ้าที่ นะ ถ้าจะบูชาเจ้าที่ก็บูชาเจ้าที่ให้ดีๆสินะ